ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา
เมื่อพลายงามชนะคดีความก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบ อยากจะพานางวันทองกลับมาอยู่ด้วยกันกับตน
ถึงแม่ข้าเหลือเกิน
ฉัน
ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นเยี่ยงไร
ยังไม่เคยรักใคร
จะน่าอับอายขนาดไหนที่ต้องอยู่กับคนจัญไร รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด ใจคอโหดเหี้ยมอย่างกับไอ้ขุนช้าง
พอตกดึกจึงไปลอบขึ้นเรือนขุนช้างแล้วพานางวันทองหนีมาอยู่ที่บ้านกับตน เมื่อถึงเรือนขุนช้าง พลายงามได้เป่าคาถาสะกดผู้คนในเรือนให้หลับใหล
พ่อใบ เจ้าเข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ข้ามารับท่านแม่ไปอยู่กับข้า
เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้ข้าอยู่กับขุนช้าง
ข้าคิดถึงท่านแม่ ท่านแม่ไม่รักข้าหรือ
แม่อยากอยู่กับลูกนะ แต่ลูกควรเอาความนี้ไปปรึกษาพ่อของลูกก่อน
ถ้าท่านแม่ไม่เต็มใจ ข้าก็คงต้องทำใจทำบาปตัดหัวมารดาอันเป็นที่รักเสียแล้ว
ในระหว่างเดินทางสีหน้านางวันทองมีความกังวลตลอดเวลา เพราะคิดไว้ว่าถ้าขุนช้างรู้ตัวจะเกิดปัญหาใหญ่ ขุนช้างที่นอนหลับอยู่ก็ได้ฝันร้ายว่าตนเป็นขี้เรื้อนทั้งตัวไปหาหมอ ก็ถูกปรอทกัดกินตับไตไส้พุง ขุนช้างตื่นขึ้นมาก็ผวาจะคว้าหานางวันทองแต่ก็ไม่เจอ
หายไปไหนหมดวะ
ท่านหมื่น ข้าฝากท่านไปบอกขุนช้างด้วยนะว่า ข้าป่วยหนัก ให้ท่านแม่มาดูแลข้าสักพัก แล้วเดี๋ยวข้าจะปล่อยให้ท่านแม่กลับไปอยู่กับขุนช้างตามเดิม
ไอ้พายงาม ทำอะไรไม่ไว้หน้าข้าเสียเลย อย่างนี้ต้องถือว่าพนสา เข้าไม่ได้ที่นี่เป็นเขตหวงห้าม ท่านสมเด็จขอรับข้าขอถวายฎีกา
นี่เป็นเขตหวงห้าม เจ้าบังอาจเข้ามาในเขตของข้าได้เยี่ยงไร ทหาร พามันไปเฆี่ยน
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น สมเด็จพระพันวษาจึงทรงตั้งกฤษฎีกาการรักษาความปลอดภัยต่อข้าราชการ ไม่ยกเว้นผู้ใดหากขึ้นเรือนผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถูกโทษทัณฑ์ประหารอาจถึงประหารชีวิต เมื่อนางวันทองได้ถึงเรือนของพลายงาม ก็ได้เห็นขุนแผนนั่งมีความสุขกับนางแก้วกิริยาและนางลาวทองผู้เป็นเมียน้อย
เสียแรงนักที่เคยอยู่อย่างลำบากกันในป่า พอได้ดีมีความสุขก็ทิ้งข้าไป
พี่ขอโทษ มิได้ลืมน้องเพราะมีหญิงอื่นอย่างพี่เลย
อย่าทำอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ ถ้าท่านพี่รักข้าจริง ท่านพี่ไปทูลขอข้าคืนเถิดเจ้าค่ะ ท่านพี่ ท่านพี่ ข้าฝันร้าย ข้าฝันว่า ข้าหลงเข้าไปในป่าแล้วเสือมันตะครุบข้า
น้องอย่าคิดมาก ฝันร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี ตอนนี้น้องก็นอนเสียเถิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะไปคุยกับพระพันวษาให้เอง
ฝ่ายขุนแผนก็รู้ตัวดีว่านี่เป็นฝันร้ายที่เป็นลางบอกเหตุ เพราะตนก็ได้ฝันว่านางวันทองคอขาด ฝ่ายพระพันวษาครั้นทรงอ่านคำฟ้องของขุนช้างก็ทรงกริ้วยิ่งนัก ขุนนางก็ทรงกริ้วยิ่งนัก ก็ให้ทหารไปตามตัวนางวันทองขุนแผนและพระไวยมาเฝ้าทันที
เชื่อคำคุณมาอย่างใด เมื่อครั้งก่อนข้าตัดสินใจให้ไปอยู่กับขุนแผน แต่เจ้าก็เลือกที่จะไม่ไปอยู่ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเจ้าก็รักกันดีไม่ใช่หรือ แต่พอมาตอนนี้ข้าให้เจ้าไปอยู่กับขุนช้าง เจ้าก็คงรังเกียจขุนช้างขึ้นมาทันที กลับไปกลับมาอย่างนี้เจ้ารู้ดีหรือไม่ว่ามันไม่ดี
เมื่อตอน
ตอน วัน ก็
ว่า เป็นเพราะว่าเป็นพระบัญชา เมื่อตอนที่ออกจากป่า พระองค์ยกหม่อมฉันให้ขุนแผน ครั้นตอนขุนแผนถูกตีตรวน ขุนช้างก็เข้ามาบอกให้หม่อมฉันไปอยู่ด้วยโดยอ้างว่าเป็นพระบัญชาของพระองค์ มาฉุดหม่อมฉันไป เพื่อนบ้านก็เกรงกลัวเพราะคิดว่าเป็นพระบัญชาของพระองค์
แล้วเจ้าโดนฉุดไป18 ปี เจ้าออกมาได้อย่างไร
จมื่นไวยเพคะ จมื่นไวยเป็นคนพา ข้าออกมาจากบ้านขุนช้าง
ไม่ว่าเหตุอันใด เจ้าก็ต้องเลือกอยู่กับใครสักคน ไม่ว่าจะขุนช้าง ขุนแผน หรือลูกของเจ้าเอง
มันเลือกไม่ได้เพคะ องค์โหมเลือก
รักข้างไหนเลือกไม่ถูก จักเอาสำรองไว้ทั้งสองคนรึ มึงนี่ใจลึกยิ่งกว่าทะเล ยิ่งกว่าหอย จัญไร ไรทมิฬ เหมือนเพชรนิลที่เกิดในอาจม รูปก็งามแต่ใจ นั้นทื่อเท่าเส้นผม ทำตัวเลวกับสัตว์ไม่เลือกฤดูผสมพันธุ์ หญิงชั่วยังผัวคราวละคน หาใช่มึงไม่ สั่งให้หนักแผ่นดินทำไม อันวันสงสารนักเป็นมารดา ทหาร
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
จงเอาขวานไปผ่าอกมันเสีย แล้วเอาใบตองมารองเลือดให้หมากิน
ไม่ได้
อย่าให้เลือดอัปรีย์กาลีตกบนแผ่นดินกู
ที่ยอมสองใจเพราะรักเธอ
ที่นี่เป็นเขตหวงห้าม
Oh no. Oh no, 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 no. Oh
ท่านหมื่น ข้าฝากท่านไปบอกขุนช้างให้หน่อยนะว่า ข้า